ทีมไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนเนาะ ถ้า เราคิดว่าเราไปคนเดียวได้เรามีพี่มีน้องมีมีโทรศัพท์หลายเครื่อง สองสามตัวเลยนะบางทีเราต้องจิ้มเข้าไปนะดู ดูคลิป โฆษณาต้องจิ้มเข้าไปเลยนะตรงกลางทุ่มเราก็จะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนทุกๆคน เสมอกัน แล้วก็ถ่ายคลิปลงมาให้กันดู สวัสดีเพราะเราอยากให้เพื่อนๆที่ดูให้เป็น ดูคลิปให้เป็นเนาะ ถ้าเขาดูเป็นเขามาดูเราเราก็เกิดประโยชน์ เรียนเที่ยงครึ่งไปแล้วมั้งเลิกไปแล้วมั้ง ก็ร่วมทีมกันเยอะหลายคนก็ร่วมทีม ลูกเป็ดน้อยสวัสดีจ้าคุณสุโพธคำล้วน สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณสุโพธคุณสุโพธคำล้วนเนาะ น้องสาวนันก็มานะแต่ พอถึง ปห้าปุ๊บเร่งเลยเร่งสปีดเลยเราขึ้นตั้งแต่ตีสี่ถึงหกโมงแล้วทุกทุกช่องอะแดงหมดเลยเพราะเขาจับได้แหละ เอ ไอ เขาจับได้ เพราะว่ามันไม่มีคนอื่นวนมาคุณสรทานก่อนที่ยายบวยจะไปเจอกับโค้ชบุญยู ก็คุณสรทานนี่แหละจ้ะ ไปแนะนำให้ไปหาไปดูโค้ช ไม่ได้ขึ้น สองวันจ้าหนูก็ไม่ได้ขึ้นสองวัน มาวันนี้ก็เลยขึ้นตอนนี้แหละจ้ะ พยายามทำต่อไป ไลฟ์สด วันนึงยายบวย ขอบใจจ้าขอบคุณจ้าคุณหอมแดงสวัสดีจ้าแม่บัวสวัสดีทักทายเช่นกันจ้าคุณสรันทร แนวประ เดี๋ยวนี้เขาก็ ภาพนิ่งเขาก็ถ้าเราทำ ภาพนิ่งไปลงไปเขาก็คิดแล้วก็ให้เรามาจำเอาไว้แล้วก็ไปเปิดไป ไปพูดไปคุยบอกพี่บอกน้องทุกๆคนที่ยังไม่รู้ เราก็ออกมาออกมาคราวนี้ไปฟังไปฟังมาก็ฟังดูนานๆจนเขาจบบ้างละโอ เขาก็พูดอย่างนี้อย่างนี้ยายบวยก็อาจ บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกคนที่ยังไม่ผ่านแล้วเนาะ ดูทำคลิปยังไงถึงจะผ่านเราส่งคลิป วันทุกวันเราก็แน่นขึ้น ยายบวยก็ไปไปฟังความรู้มาสองสามครั้งแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ยายบวยก็เข้าไปร่วมทีมกับเขาแล้วเราก็ออกมาออกมาคราวนี้ไปฟังไปฟังมาก็ฟังดูนานๆจนเขาจบบ้างละโอ เขาก็พูดอย่างนี้อย่างนี้ยายบวยก็ไปเฟซของตัวเองล่มหายไปไหนไม่รู้เลยไปจะไปให้ร้านเขาทำให้พอดีไปหาลูกสะใภ้ก่อน ลูกสะใภ้เลยทำให้ก็เลยกลับคืนมาได้ตอนนี้เขาจะเอาประมาณร้อยคนหรือเปล่า เขาจะรับ นอกจากนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะรับตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังก็ไม่รู้ต้องเข้าไปฟังไม่ขึ้นไม่เกิดประโยชน์เหรียญก็ไม่ขึ้น เนี่ยเขาถึงพยายามให้เรามาเปิดเผยแล้วก็มาบอก แล้วถ้าใครเข้าไปดูฟังอาจารย์ เออไม่ใช่อาจารย์โค้ชโค้ชบุญยูพันธบางได้นะจ๊ะ เขาจากอาจารย์ยูพันธบาง เขาก็ร่วมทีมเขาเยอะแล้วเป็น สุดารัตน์ก็เข้าพี่ก็เข้าเข้าไปแล้วก็โทรไป กดติดตามโค้ชเอาไว้แล้วก็ให้เขาแก้เขาก็แนะนำเราได้ ทุกอย่างสวัสดีจ้าตอนแปดโมงเช้า เข้าไปฟังโค้ชปุญญูถ้าเราจะร่วมทีมกับเขาก็ได้เราไม่ร่วมก็ได้แล้วแต่เราไปรับใจจ้าขอบคุณจ้าคุณหอมแดงสวัสดีจ้าแม่บัวสวัสดีทักทายเช่นกันจ้าคุณสรันทร แนวประ ถ้าไม่เชื่อยายบวยก็เข้าไปดูได้เด้อ อืม น้องสาวมีคนนึงอ่ะเขาเอา พี่เอาน้องเอาลูกเอาหลานมาดู เอาลูกเอาหลานมาดูตอนนี้ เขาเขาก็จับได้ต่อไปเขา คลิป เคยขึ้นโฆษณาเคยมาผ่านโทรศัพท์ตัวเองก็ไม่มาแล้วบัดนี้ นานๆถึงมาเผลอไปลบตรงไหนไม่รู้ ไปลบของนี่แหละเขาถึงหายไปถ้าเราไม่ไปลบมันก็ไม่หายหรอกไลน์นั่นน่ะ กับยายบวยสำหรับยายบวยเป็นทำแบบนี้ ทำแบบนี้ตอนที่แรกมันก็ลดลดเพราะเราไม่ส่งคลิป โดยไม่กักไม่ปิดบังอะไรเลย ถ้าเราผิดปัญหาอะไรเขาก็แก้ไขให้เราได้ ละห้าคลิป นี่แหละ on demand วิสามวินาที แล้วเวลา ส่งสามอีกอีกอันนึง ผู้ใหญ่บ้านหมู่หมู่สองเขาเรียกอย่างนี้เนาะ คุณยายหน่อยสายมโนกำลังขึ้นอยู่หรือเปล่าเนาะคุณยายหน่อยสายมโนขึ้นตอนไหนเนอะพี่น้องเข้าไป ที่คนติดติดติดเหลืองติดแดงติดข้อสอง เข้าไปเลียวเนาะก็ไม่เน้นก็ได้แต่ก็ต้องลงเนาะ ถ้าไม่ลง วินาทีเราก็ไม่ขึ้น ถ้าตอนยายบวยเป็นเด้อ แต่คนที่ฮ่องกงนะจ้าคุณย่าสลันทรแนวประเสริฐอยู่ฮ่องกงจ้าคุณหอมแดงก็สวัสดีทุกคนรอบห้องจ้าจ้าสวัสดีจ้า มาเป็นกำลังเลยเข้าไปแล้วก็โทรไป กดติดตามโค้ดเอาไว้แล้วก็ให้เขาแก้เขาก็แนะนำเราได้ ทุกอย่างสวัสดีจ้าอยากจะลงตอนที่แรกก็ ลงลงคลิปก็ไม่ตามเวลาที่เรา กำหนดไว้เนาะเขาบอกให้เราลงตะ อะไรมันก็มีรายได้เกิดขึ้นทุกอย่าง มีโบนัสโบอะไรให้ด้วยนะ มีโบนัสให้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ เขาปรับเปลี่ยนไปเรื่อย มาทักทายสบายดีเออพี่พี่น้องๆ <laughs> มาเล่ามาฟัง อันมีหลายอย่างที่เขาบอกอะ <coughs> จำไม่ค่อยออกอยู่พันธบางได้ เขามาให้ความรู้ ความรู้เรา อย่างแน่น เราเราไปฟังมันก็ไม่ผิด เพราะเราไม่อยากจะอะไรเราไม่เข้าไม่อะไรเราไปฟังเอาทีเราก็จะไม่ขึ้นมันลดนะ ถ้าขึ้นวันละสองชั่วโมงเราก็ขึ้นสองชั่วโมง มันก็จะได้อยู่ตัว ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้โชคดีโชคดี ไอ้บวยก็จะลง แก้ไขให้เราได้ด้วย ถ้าไปฟังความรู้ กับเขามาเราก็มาบอกพี่บอกน้องส่งคลิป ปริมาณ สามหรือถึงสามถึงสี่คลิป ต่อวัน รายได้ก็จะเกิดกับทุกๆคน ทุกคนที่ เรา สลับกัน หนึ่งทุ่มเราก็จะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนทุกๆคน เสมอกัน แล้วก็ถ่ายคลิปลงมาให้กันดู สวัสดีดูคลิปยังไงให้เพื่อนได้ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เออผ่านให้มีรายได้เกิดขึ้น เป็นแบบไหนถ้าดูแบบไหนรายได้ก็จะเกิดกับทุกๆคน ทุกคนที่ เรา สลับกันในครั้งเดียว ก็พูดสองเรื่องนี่แหละเรื่องที่ผ่านมาพูดกับกันไปกันมานี่แหละ เราต้องหาคลิปลงให้สม่ำเสมอและตรงต่อเวลาที่เราเคยทำไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะขึ้นสีสีสีส้มๆหรือว่าสีสีน้ำเงินขึ้นมา นั่นแหละมันถึงจะเกิดผลประโยชน์กับทุกคนเด้อ ของเพื่อนๆ รายได้ก็จะเกิดกับทุกๆคน ทุกคนที่ เรา สลับกัน
วานพูดของถึงเรื่อง stream
อืม
การดู stream
อืม
นะครับการดู stream สวัสดีครับพี่นันท์สวัสดีครับ มารับความรู้จากโค้ชค่ะขอบคุณมาก
แม่บัวจ๋าแม่บัวจ้ากลับบ้านแล้วจะ ขับขี่รถจ้าเดินทางปลอดภัยนะจ้าเข้าไปแล้วก็โทรไป กดติดตามโค้ดเอาไว้แล้วก็ให้เขาแก้เขาก็แนะนำเราได้ ทุกอย่างสวัสดีจ้า เอ ไอ เขาก็จับรู้จับได้ เราก็ติดเหลืองติดแดงเขาก็จะกำจัด การสร้างรายได้เราเลย ไปฟัง ยายบวยสำหรับยายบวยดู ให้จบ ไปฟังโค้ชบุญยูพันธบางเขา ถ้าไม่เชื่อยายบวยก็เข้าไปดูได้เด้อ อืม น้องสาว ถ้าเราไม่มีนะ คนที่ยังไม่ผ่าน ถ้าเรายังไม่มีคลิปเดียวก็คลิปเดียวหนึ่งหรือสองคลิปก็พอ แต่คลิป on demand สามวินาทีต้องสามสี่คลิปขึ้นไป เอ ไอ เขาก็จับรู้จับได้ เราก็ติดเหลืองติดแดงเขาก็จะกำจัด การสร้างรายได้เราเลย ไปฟังขึ้นตอนนี้บ้าง ยืนยันตัวตน กลัวมันจะอันนี้
มีอะไรกี่วะ
คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง มาดูดู มันก็ เพราะเราอยากให้เพื่อนๆที่ดูให้เป็น